คอมเมนต์มาด่าแม่กันเพียบเลย แม่เห็นแล้วครับน้องทีทีแม่ไผ่ไม่ได้ทำอะไรผิดครับแม่ไผ่ไม่รู้เรื่องอะไรทั้งนั้นแม่ไผ่อยู่ของแม่ไผ่แม่ไผ่มาทำบุญที่อินเดีย5 วันแม่ไผ่มาขอพรในเรื่องทุกอย่างมันจบไปด้วยดีราบรื่นด้วยดีไม่ต้องเครียดไม่ต้องกังวลไม่ต้องอะไรแล้วเนอะให้มันผ่านไปให้สุดแต่สุดท้ายก็มีคนมาด่าแม่อีก กลับแล้วค่ะ ต่อไปขอให้แม่เจอแต่สิ่งดีๆนะคะขอบคุณมากเลยค่ะ ไม่มีใครปกป้องแม่ไผ่เลยโดนด่าฉ่ำเลย ที่บ้านสีน่ะ ด่าฉ่ำเลยจนแม่แบบนั่งร้องไห้จนมาถึงสนามบินแล้วเนี่ยลงจากสนามบินก่อน หลายรอบที่แล้วเนอะ มันรู้สึกว่าสิ่งที่ทำมาก่อนหน้าเนี่ย มันไม่มีคุณค่าอะไรเลยนะคะทุกคน ที่เราทำมาก่อนหน้านี้ตั้งแต่แรกเริ่มไม่มีค่าอะไรสักอย่างเลยนะคะ ไม่มีคุณค่าให้จดจำเลยถ้าแบบเนี้ยนะอันนี้จริงๆเลย อันอินเดียน่าเที่ยวไหมครับ มามูมาทำงานแล้วก็มามูอะค่ะหลักๆแบบมันก็ ถ้ามาในทางที่ไหว้พระขอพรอะไรเงี้ยมันก็น่าเที่ยวอยู่ค่ะแต่เรื่องอาหารจะค่อนข้างยากหน่อย หูเบากันเยอะแล้วก็เม้นมาด่าแม่แม่เพียบเลย ส่วนตัวมาด่าแม่แม่ไผ่ว่าแม่ไผ่ไม่พูดอะไรเยอะทุกคน เห็นการกระทำแล้วก็สิ่งที่แม่ไผ่ทำตั้งแต่ต้นตั้งแต่แรกเริ่มอยู่แล้วนะคะ คือแม่ไม่ต้องพูดอะไรเยอะทุกคนเห็นอยู่แล้วตั้งแต่แรกเนาะว่า เรา support สนับสนุนน้องทั้งคู่เขายังไงเนาะ ใช่ใช่ ได้ค่ะน้องทีเอ็น ใช่เราไปเอามาจากไหนแม่งงแม่ก็อัปเดตตลอดว่าแม่อยู่อินเดียนะแม่มาทำงานแล้วแม่ก็มาไหว้พระมามู
Kindly
จู่ๆอยู่อินเดียแล้วไปเกี่ยวอะไรกับเขาไปออกข่าวลงอย่างนั้นคือมันก็เสียหายมากเลย
Biswas, passenger flying to Kuala Lumpur on flight 6E1031. Passengers are kindly requested to board
แรกๆแม่ดันเยอะแม่ดันทั้งคู่ค่ะอันนี้พูดตรงๆจากใจเลยนะว่าดันทั้งคู่ค่ะรักทั้งคู่ดันทั้งคู่ตั้งแต่ต้นแล้ว
Mohammad Iqbal and Mr.
แม่แค่ให้กำลังใจกามินถูกต้องก็คือแม่กลายเป็นผิดอีก เรื่องอันไหนถูกก็ว่าถูกอันไหนผิดก็ว่าผิดไม่ใช่ว่าทุกคนมันจะดีเลิศประเสริฐศรีหมดน้องกามินก็อาจจะมีจุดบกพร่องของเขาอยู่แล้วอันนี้แม่ก็ยอมรับแต่อันไหนที่มันเกินกว่าเหตุบางทีแม่ก็พูดหน่อยอะค่ะทุกคน นึกออกไหม เรื่องบางเรื่องการเหยียบย่ำจนเกินไปต้องการเนี่ยเขาจมธรณีให้เขาไม่มีที่จะยืนในสังคมตรงนี้คือแม่ไผ่รับไม่ได้จริงๆอันนี้พูดตรงๆเลยค่ะ เราเป็นคนไทยเรามีเป็นคนไทยมันต้องมีเมตตาจิตดิ ต้องมีเมตตาจิต เนอะเราจะไร้มนุษยธรรมไม่ได้ลูก ด่าได้ด่าแบบคือเราห้ามใครด่าไม่ได้แต่อย่าถึงขนาดว่าแบบ ให้เขายืนหยัดหรือเดินต่อไม่ได้เลยเขาไม่ได้เป็นอาชญากรฆ่าใครตายลูกคือเราก็บอกอยู่ว่าเรารักทั้งคู่สิ่งที่แม่ไผ่พูดเพราะว่าแม่ก็เห็นว่าน้องโดนโจมตีหนักแค่นั้นเองอย่างเรื่องบางเรื่องที่มันไม่ใช่เรื่องจริงๆอย่างการแปล อย่างการแปลของน้องเนี่ยมันก็ผิดเพี้ยนไปจริงๆอ่ะแม่ไผ่ก็เลยต้องพูดอ่ะลูก แล้วเรารักทั้งคู่ แล้วเรา support ทั้งคู่แต่เราโดนด่าด้วย แล้วจะให้แม่ไผ่คิดยังไงด้อมเดซี่ไม่เคยด่าแม่ไผ่เลย แต่ด้อมน้องชาลีกลับด่าแม่ไผ่ทั้งที่แม่ไผ่ save ทั้งคู่ตั้งแต่ต้นแล้ว สิ่งที่ทำแบบนี้มันทำให้ผู้ใหญ่ที่เขายึดมั่นศรัทธาชื่นชอบชื่นชม หรือรักอะไรเงี้ยทำให้เขารู้สึกยังไงอะทำให้น้องเขาดูมองไม่ดีเลยนะคะการที่ออกมาทำแบบเนี้ย นึกถึงใจแม่หน่อยดิคนที่ support แต่ต้นอะแล้วเราไปลงข่าวแบบนั้นอะซึ่งแม่ไม่รู้เรื่องจริงๆค่ะแม่อยู่อินเดียไม่รู้เรื่องอะไรใดๆทั้งสิ้นถามว่ากับหมอท็อปแม่ไผ่รู้จักไหมรู้จ้ะอันนี้พูดตรงๆเลยว่ารู้จักเพราะว่าให้หมอท็อปจับไพ่อยู่แต่ถ้าเรื่องอื่นไม่มีค่ะ มันแม่ไม่อยากฟังหรอกของคุณสนธิหรืออะไรคือแม่ไม่อยากเข้าไปยุ่งเรื่องพวกนี้ค่ะไม่อยากอะไรแล้วแต่อะไรที่มันเกินกว่าเหตุแม่แค่รู้สึกว่าอย่างแม่ไผ่มีแฟนแม่ไผ่พูดตรงๆแม่ไผ่มีแฟนเป็นคนเกาหลี แฟนเกาหลีแม่ไผ่พูดไทยได้ อ่านไทยได้เขียนไทยได้ซึ่ง ถามว่าแม่ไผ่นอยน้องไหมที่น้องออกไปสัมภาษณ์แบบนั้นตอนแรกที่มีข่าวใหม่ๆแม่ไผ่นอยนะ แต่แม่ไผ่ก็มันเป็นคำถามที่คาในใจแม่ไผ่จริงๆว่าน้องพูดแบบนั้นจริงๆหรอ แม่ไผ่เลยให้แฟนแม่ไผ่ที่เป็นคนเกาหลีเนี่ยแหละค่ะที่เขาสามารถอ่านได้เขียนได้พูดภาษาไทยได้แบบเหมือนคนไทยเลยให้แปลฟังอีกครั้งปรากฏว่าแฟนแม่ไผ่บอกว่า เฮ้ยยูเขาพูดดีมากเลยนะเขาค่อนข้างที่จะ safe และพูดได้ออกมาดีมากๆอ่ะโอเคจบในเมื่อแฟนเขาพูดแบบนั้นเราก็ไปถามคนอื่นบ้างเนาะ เขาจะขุดถึงแกนโลกอันนั้นแม่ไม่สนใจหรอกค่ะมันคือเรื่องส่วนตัวของน้องเขาแม่ถือว่าแม่เป็นคนจ้างงานน้องทั้งคู่ตั้งแต่ต้นนะคะ แม่ไผ่ไม่ได้สนใจเรื่องนั้นจริงๆนะคะบอกเลย ความจริงก็คือความจริงค่ะ เอาสัก10 คนมาแปลเราเห็นแม่บ้านเกาหลีที่มีสามีเกาหลีหลายๆคนก็ออกมาพูดแต่ มันทำอะไรไม่ได้อย่างแม่ไผ่ก็ค่อนข้างที่จะเชื่อใจแฟนแม่ไผ่อยู่แล้วเพราะว่าเขาอยู่เมืองไทยมาเป็นสิบสิบปีแล้วภาษาไทยเขียนได้หมดอ่านได้หมด พูดภาษาไทยได้แจ่มแจ้งแล้วแม่เลยคิดว่ามันไม่จำเป็นต้องไปถามใครมากมายค่ะ ใช่น้องชาลีเขาจบแล้วแต่ FC ไม่ยอมหยุดเนี่ย เรื่องธุรกิจกับผลประโยชน์มันถูกต้องอยู่แล้วค่ะน้อง CL แต่นะตอนนี้มันยังไม่ได้มีผลประโยชน์อะไรใดๆทั้งสิ้นเลยค่ะ นะคะแม่ไผ่ยังไม่ได้ปักตะกร้าขายคอลลาเจนเลยค่ะทุกคน แม่ไผ่ยังไม่ได้ทำอะไรเลยแล้วเรื่องนี้แม่ไผ่อยู่อินเดียแม่ไผ่ไม่รู้เรื่องใดๆทั้งสิ้นนะคะบอกเลย มาอินเดีย5 วันเนี่ยมาทำบุญมาขอพรเผื่อทุกๆคนนะคะ ไม่รู้เรื่องอะไรทั้งนั้น ถึงออกไปโยงข่าวได้อย่างนั้นแม่ยังงงเลยเฮ้ยมันมาจากไหนวะกูอยู่อินเดียอยู่ดีๆเอากูไปโยงได้ยังไงวะเนี่ยกูงงว่ะ คำตอบที่ถูกต้องก็เกิดขึ้น อันนี้แม่ไม่รู้ค่ะเรื่องนี้ช่วงนี้น้ำท่วมใช่ มาโฟกัสเรื่องน้ำท่วมดีกว่าไหมตอนนี้ประเทศไทยมีปัญหาหนักภาคเหนือเชียงรายก็น้ำท่วมหนักคือเราแม่ไผ่ว่าทุกคนรอมาโฟกัสปัญหาที่มันเกิดอยู่ในบ้านเมืองเราก่อนดีไหมก่อนที่จะแบบ มาด่ากันเถียงกันประจานกันให้ฉ่ำอย่างเงี้ยมันเท่านั้นน่ะเรามาดูคนไทยดีกว่าที่เขาจะอดตายที่เขาจะลำบากที่เขาจะแบบ ไม่ไหวกันแล้วนะสภาพตอนเนี้ย มาโฟกัสตรงนั้นดีกว่าเชียงรายตอนนี้วิกฤตหนักมากทุกคน มาช่วยคนไทยก่อนดีกว่าลูกอย่าพึ่งนั่นเลย นะคะ แม่ไม่อยากยุ่งไม่ต้องพูดเรื่องนี้แต่แม่โดนด่าไงคะเพจเขาแม่ไปโพสต์ด่าขนาดนั้นแล้วอะ
Call for Mr. Karthikeyan Sundarraj. I repeat the name, Mr. Karthikeyan
คนไทยต้องรักกันดีทำไมต้องมาทะเลาะกันเรื่องแบบนี้ด้วยแม่มองว่ามันเป็นเรื่องไร้สาระมากเลยนะคะ และด้อมน้องแต่ละคนก็อายุเยอะแล้วเลข3เลข4เลข5ก็อายุเยอะงอกหัวงอกหัวดำกันแล้วอะ ใช่ค่ะน้อง CL อันนี้แม่ทราบอยู่แล้วค่ะถ้าข่าวไม่เป็นจริงอันนี้อย่างที่น้องบอกอันนี้ แม่ทราบอยู่แล้วค่ะแม่คงไม่ปล่อยให้ใครมาด่าแม่อยู่แล้ว น้องชาลิงโอ้ก็เข้าใจลูก ใช่ใช่รู้ค่ะแต่จะปั่นยังไงก็อย่างน้อยก็ให้เห็นถึงความตั้งใจของแม่ตั้งแต่ต้นนะคะที่ support สนับสนุนน้องตั้งแต่ต้นทั้งคู่ ไม่เอาค่ะเราจะไม่พาดพิงคนอื่นไม่ด่าคนอื่นนะคะ อีกฝ่ายยังแซะยังไงแม่ไม่เข้าใจน้องพรีม นี่ก็ไม่ได้เข้าไปยุ่งนะคะคุณไทเมอร์แม่ไผ่ขายของปักตะกร้าอย่างเดียวนะแต่มันถูกโยงไปไง โดยเฉพาะหมอท็อปเนี่ยตลกมากเลย โยงพี่ท็อปไปด้วยคือแม่ไผ่ยังแบบขนาดหมอมือหมอท็อปยังไม่ละเว้นเลยสงสารแกว่ะแกจะรู้เรื่องกับเขาไหมเนี่ยว่าโดนขนาดนั้นเนี่ย มาช่วยเหลือน้ำท่วมกันดีกว่าทุกคนเนาะ ไปให้กำลังใจผู้ที่เขาประสบภัยน้ำท่วมดีกว่า ตอนนี้วิกฤตหนักมากเลยภาคเหนือรอซื้อคอลลาเจนขอบคุณค่ะ สงสารแม่ไผ่ดูข่าวแล้วสงสารแม่ไผ่ไปอินเดียทำไมมาทำงานค่ะแล้วก็มามูด้วยนะคะมาขอพรด้วย โอ้ยเขาจะแฉอะไรเขาแฉไปเถอะลูกแม่ไผ่ไม่เกี่ยวข้องกับเขาด้วย ใช่ไม่รู้เรื่องเลยไม่รู้เรื่องอะไรทั้งนั้นเลยอยู่อินเดีย มาอินเดีย5 วันอันนี้ไม่รู้เรื่องจริงๆที่เขาลงข่าวไปอันนี้พูดจริงๆว่าไม่รู้เรื่องค่ะถ้าบอกว่ารู้จักกับพี่หมอส่วนตัวไม่รู้จักเพราะเขาจับไพ่อยู่อันนี้ยอมรับแต่ถ้าเรื่องอื่นแม่ไผ่ไม่รู้เรื่องค่ะเพราะว่าตอนนี้เราก็ยุ่งอยู่อินเดียเนอะก็ไลฟ์ปักตะกร้าขายของงูปลาปลาของเราไป ใช่ทุกคนมาช่วยผู้ประสบภัยน้ำท่วมมันก่อนดีกว่าลูก อ๋อสมทบทุนกับเทพอ่านไปแล้วกำลังแพ็คของขึ้นเชียงรายเหรอ อ๋อหมอท็อปก็รู้จักกับทั้งด้อมใช่ไหม คือแม่ไผ่เคยให้เขาจับไพ่ส่วนตัวอยู่หมอท็อปอะแต่งงว่า หวยไปลงกับหมอท็อปด้วยยังไงได้ยังไงวะมันตลกว่ะ ก็เอ็นดูนางอยู่นะ <laughs> ก็มีส่งข้อความไปหานางอยู่ แม่เห็นแล้วว่าน้องเขาบริจาคไป500,000อันนี้เป็นเรื่องที่ดีมากถือไว้ได้ช่วยเหลือคนที่ตกทุกข์ได้ยากได้ดีมากเลยในยามวิกฤตที่น้ำท่วมประเทศไทยขนาดเนี้ย MVP รู้จักกันทั้งด้อมเทพอ่านคือสุดยอดมากของเยอะมากโหเนี่ยแบบอนุโมทนาบุญเลยค่ะเป็นการที่แบบช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์โลกช่วยเหลือคนไทยด้วยกันมันเป็นอะไรที่มันดีมากๆเลย คนไทยช่วยกันใช่